ในที่สุด part สุดท้ายของ ร้อย วัน Expanded ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย ถ้าอยากรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นใน part นี้แล้วก็ตามไปดูกันเลยดีกว่า วันที่ เจ็ดสิบหก ผมตื่นเช้ามาพร้อมกับกาแฟหนึ่งแก้ว จากนั้นก็เดินไปเช็คกล่องจดหมายครับ และผมก็ได้รับเงินส่วนแบ่งจากพิพิธภัณฑ์เป็นเงินถึง สี่หมื่น จี เลยทีเดียว เมื่อรับเงินมาแล้ว ความคิดในหัวของผมก็พุ่งทะยานออกมาทันทีครับ โดยผมมีความคิดที่ว่าจะใช้เงินส่วนแบ่งจาก museum ไปลงทุนกับการปศุสัตว์ในฟาร์ม และไม่รอช้าตรงไปหาป้ามานีที่ร้านทันทีครับ โดยผมได้ซื้อวัวมาถึง หก ตัว แพะอีก สี่ ตามด้วยกระต่ายอีกหนึ่ง จากนั้นตรงไปซื้อตั๋วรถบัสเพื่อจะไปสำรวจถ้ำหัวกะโหลกจนหมดแรงล้มลงไป วันที่ เจ็ดสิบเจ็ด เรียนวิธีทำ grass yam จากนั้นนำรั้วมาวางล้อมรอบคอกสัตว์โยนองุ่นลงถัง เอ่อ ถ้าใครที่สงสัยว่าผมเอาถังมาจากไหนเนี่ยก็ผม craft ในวันที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่คลิปเข้าไปนะ และได้แวะซื้อ lobster ผัดผักผักดองและ carrot cake อีกด้วย ซึ่ง carrot cake เนี่ยผมได้เอาไปให้กับป้ามานีครับ หลังจากที่เราได้ให้หญ้าม่วงกับป้ามานีไป ป้ามานีก็จะขอ carrot cake เพิ่มนะ ส่วน lobster เนี่ยผมก็ได้เอาไปใส่ใน bundle กับดักปูครับทำให้ผมเนี่ย complete bundle ส่วนของตู้ปลาเรียบร้อย ต่อมาผมก็ได้มาลงสำรวจเหมืองชั้นที่ สี่สิบ ลงมาครับ เพราะผมต้องการจะตามล่า Spirit Dust และเราเนี่ยจะได้รับแหวนที่เพิ่มโอกาส drop ของจาก monster มาเป็นของรางวัลนะ จนในที่สุดผมก็ได้ตามล่าพวกมันจนครบตามเป้าหมายที่กิวต้องการ จากนั้นผมก็ได้วิ่งไปรับแหวนทันทีครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีแหวนที่เราต้องการอะนะ สาเหตุเนี่ยมันก็มาจากว่าไอ้ quest ที่มันแจ้งเตือนนะครับ มันเป็นคนละตัวกับ Spirit Dust นะ คือมันเป็นของค้างคาว ซึ่ง quest Spirit Dust เนี่ยผมยังขาดอีกตั้งเกือบ สองร้อย ตัวแน่ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าการที่เราวิ่งมากิวตอนนี้มันก็เสียเวลาเปล่าครับ นั่นทำให้ผมเนี่ยก็ต้องกลับมาตามล่ามันต่อนะ เพราะผมยังขาดอีกตั้งเกือบ สองร้อย ตัวใช่ไหมแต่มันก็ยังพอจะมีเรื่องดีๆอยู่บ้างนะ เพราะว่าหลังจากที่ผมฆ่า Spirit Dust กลุ่มนี้ในชั้นที่ ห้าสิบเจ็ด ผมก็ได้รับ Prismatic Shard มาเป็นของตอบแทน ตื่นเช้ามาในวันที่ เจ็ดสิบแปด ก็ต้องมา take care เหล่าสรรพสัตว์ จากนั้นเดินชมสวนฟักทองที่สุดแสนจะงดงามของเรา รับ Quest Special Board ของโรบิน ซึ่ง quest นี้เนี่ยเราเนี่ยจะต้องตามหาไม้เนื้อแข็งหรือ Hardwood จำนวน แปดสิบ ชิ้นครับ เพื่อที่จะนำไปให้กับโรบินที่บ้านของเธอ และผมก็ได้ทำการกระชับความสัมพันธ์กับชาวเมืองด้วยการนำของไปให้กับทุกๆคนด้วยครับ แต่ในระหว่างนั้นผมก็ได้พบกับวิกเตอร์ที่กำลังยืนเหม่ออยู่คนเดียวบริเวณริมสระน้ำและด้วยความที่ผมกับวิกเตอร์เนี่ยค่อนข้างจะสนิทกันในระดับหนึ่งผมก็เลยมุ่งตรงไปหาเขาทันทีครับโดยความขี้สงสัยของผมเองทำให้วิกเตอร์จำเป็นจะต้องเล่าเรื่องราวที่เขากำลังกังวลอยู่ตอนนี้ให้ผมฟังวิกเตอร์อธิบายว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยไม่สบายใจกับเรื่องที่เขายังคงไม่มีงานทำในตอนนี้ เขาจึงออกจากบ้านมาสูดอากาศข้างนอกเนี่ยแหละ แต่จริงๆแล้ววิกเตอร์ได้ปฏิเสธข้อเสนอการทำงานมากมายเลยครับเพราะมันไม่น่าสนใจเอาซะเลย และเหตุผลที่สำคัญเลยก็คือเขาเนี่ยไม่อยากจะออกจากหุบเขาแห่งนี้ครับ แล้วก็ไปทำงานจนตายอยู่นอกเมือง ซึ่งเขาเนี่ยอยากทำงานอะไรก็ได้ที่สามารถเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด ไม่ใช่ถูกคนอื่นสั่งมาอีกที และก็แน่นอนครับ เนื่องจากตัวผมเองเนี่ยก็ลาออกจากงานมาก่อนที่จะมาทำฟาร์มอยู่ในหุบเขาแห่งนี้ซะด้วย ผมก็เลยเข้าใจเป็นอย่างดีครับว่าตอนนี้วิกเตอร์คิดอะไรอยู่ ผมจึงเล่าเรื่องราวของผมตอนที่กำลังทำงานอยู่กับโจจ้าให้เขาฟังครับว่ามันเลวร้ายขนาดไหน และก็แน่นอนครับคนหัวอกเดียวกันมาคุยเรื่องเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องไปในทิศทางเดียวกันอยู่แล้วเขายังบอกผมต่ออีกด้วยครับว่าคุณแม่ของเขาก็ยังคงกดดันให้เขาเนี่ยไปทำงานในสิ่งที่เขาไม่อยากจะทำอยู่นะแต่เขาก็ยังคงหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาก็สามารถหางานทำในหุบเขาแห่งนี้ได้ซึ่งงานนั้นเนี่ยจะต้องเป็นงานที่เขาชอบและเป็นงานที่ได้อิสระมากๆด้วยในระหว่างทางผมก็ได้เจอกับคุณลุงวิลลี่ด้วยครับซึ่งคุณลุงแกเนี่ยก็กำลังตั้งข้อสงสัยอยู่นะว่าหินที่มันตั้งทับทางตรงนี้อยู่เนี่ยมันหายไปได้ยังไงกันจากนั้นผมก็ได้มาเจอกับซูซานครับที่กำลังชื่นชมฟักทองยักษ์ในสวนของเธอและนั่นก็เป็นเพราะว่าปุ๋ยคุณภาพดีที่ผมเพิ่งให้เธอไปก่อนหน้านี้นั่นเองและเพื่อเป็นการขอบคุณเธอก็ได้ขอให้ผมเนี่ยเข้าไปข้างในบ้านพร้อมกับเธอครับเพราะเธอเนี่ยมีบางอย่างที่จะให้ซึ่งสิ่งของที่เธอให้กับผมเนี่ยมันไม่ใช่เงินครับแต่มันเป็นอะไรที่มีมูลค่ามากกว่านั้นนั่นคือสิทธิบัตรในการใช้กรรมวิธีการหมักของซูซานนั่นเองซึ่งไอใบอนุญาตอันนี้เนี่ยมันจะทำให้เบียร์ mead และ pale ale ของเราเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นและในช่วงบ่ายของวันนี้ผมก็ได้ทำการคบกับมารุ craft แหวนอิริเดียมและได้ทำการตัดไม้ทำลายป่าจนเลเวล forging ของผมเนี่ยขึ้นเป็นเลเวลสิบเลยทีเดียววันที่ เจ็ดสิบเก้าลีอาได้มายืนรอผมอยู่หน้าบ้านแล้วครับโดยเธอบอกว่าเธอเนี่ยอยากจะให้ของขวัญกับผมนะซึ่งผมก็ตกใจอยู่เหมือนกันครับเพราะวันนี้มันไม่ใช่วันเกิดผมนะและมันก็ไม่ได้มีวาระสำคัญอะไรใช่ไหมที่ให้เธอจะให้ของขวัญแต่เธอก็ได้ให้ประติมากรรมที่เธอได้ทำเองกับมือให้กับเราอะนะต่อมากิจวัตรของผมก็คือการเก็บ cranberry take care เหล่าสรรพสัตว์ให้ของขวัญชาวเมืองเดินส่งของคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าในเมื่อซูซานเธอปลูกข้าวโพดหน้าบ้านไว้อยู่แล้วเนี่ยแล้วเธอจะมาขอข้าวโพดใน quest board ประจำวันอีกทำไมแต่ช่างมันเถอะครับในเมื่อเงินมางานเราก็ต้องเดินต่อไปจากนั้นผมก็ได้ลงมายังเหมืองครับเพื่อที่จะตามล่า Spirit Dust และในขณะที่เราตามล่า Spirit Dust เนี่ยเราก็ได้ถือโอกาสนี้ในการฟาร์ม coal และ iron ด้วยครับเพราะว่ามันก็เริ่มจะร่อยหรอเต็มทีแล้วในคลังวันที่ แปดสิบ นอกจากข้าวโพดที่ออกผลผลิตให้กับเราเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ลูกกิ้งก่าตัวน้อยที่รอคอยการออกมาเนี่ยก็ได้ลืมตาดูโลกเป็นวันแรกจากนั้นวิ่งมาที่ร้านโรบินครับเพื่อที่จะสร้างโกดังหลังที่สองนะคือโกดังหลังแรกมันก็อัปเกรดเสร็จแล้วใช่ไหมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็สร้างหลังที่สองไปเลยและนอกจากนั้นในวันนี้ก็ยังเป็นวันเกิดของคุณปู่จอร์จด้วยครับผมก็เลยเอา leek มาให้เป็นของขวัญวันเกิดของคุณปู่จอร์จนะครับคือคุณปู่จอร์จเนี่ยเป็น เอ็น พี ซี ที่ผมค่อนข้างชอบคนหนึ่งเลยนะครับเขาให้อารมณ์แบบคนผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านอะไรทำนองเนี้ยผมก็เลยค่อนข้างชอบเขาเป็นพิเศษเอ้าไม้ปลอมนี่หว่าวันที่ แปดสิบเอ็ด gemberry โตเต็มที่แล้วครับจากนั้นผมก็ได้เก็บไข่สดๆจากฟาร์มมาทำเป็นไข่ดาวด้วยนะต่อมานำ gemberry ไปยัดปากรูปปั้นให้ตาของมันเปลี่ยนเป็นสีแดงครับเราจะได้รับผลไม้ star fruit มาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นและได้ลงมายังเหมืองชั้นที่ สี่สิบ เพื่อตามล่า Spirit Dust ครับหลังจากที่ตามล้างเผ่าพันธุ์พวกมันอยู่นานในที่สุดเราก็ได้รับแหวนโบก้าสักทีโดยความพิเศษของแหวนวงนี้นะก็คือมันจะเพิ่มโอกาส drop ของจาก monster ครับเมื่อเราใส่มันอยู่ในมือจากนั้นผมก็ได้เปลี่ยนแหวนมาใส่เป็นแหวนนั้นทันทีเลยนะส่วนเวลาที่เหลือของวันที่ แปดสิบเอ็ด เนี่ยผมก็ได้ใช้เวลานั้นไปกับการฟาร์ม iron และฟาร์ม coal นะครับจนทำให้วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ผมเนี่ยต้องนอนบนพื้นวันที่ แปดสิบสอง เก็บ oak resin ส่ง quest special board ของโรบินอัปเกรดโกดังซื้อ copper จากครินจากนั้นก็ไปลงเหมืองครับจนถึงประมาณตีหนึ่งเนี่ยผมก็กลับมาจากบ้านนะแล้วก็เผา iron ตั้งไว้ก่อนจะเข้านอนวันที่ แปดสิบสาม pumpkin ของผมก็โตเต็มที่แล้วครับและแถมยังมีฟักทองที่โตเกินหน้าเกินตาคนอื่นในสวนมาอีกตั้งสองลูกเนี่ยและวันนี้ตอนประมาณสี่ทุ่มเนี่ยก็มีเทศกาลครับในระหว่างนั้นเนี่ยผมก็เดินชมฟาร์มไปเรื่อยนะจะได้วางแผนว่าจะวางอะไรตรงไหนบ้างจนผมเนี่ยก็ได้มาพบเจอกับจดหมายประหลาดๆเข้าครับของใครสักคนเนี่ยแหละที่เขียนว่าจงรอการกลับมาของคุณปู่ในรุ่งอรุณของปีที่สามซึ่งมันก็ค่อนข้างจะน่าสงสัยนะครับว่าคุณปู่เราเนี่ยก็อยู่ในหลุมข้างบนนั้นใช่ไหมแล้วก็จะกลับมาได้ยังไงวะแต่ก็ช่างมันเถอะครับจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ลงมาด้านล่างนะแล้วก็เจอกับเรือครับซึ่งผมเนี่ยก็ลองดูนะว่าเอ้ยมันจะทำอะไรได้บ้างจนผมกดคลิกเข้าไปมันก็พาผมไปโผล่อีกที่หนึ่งซะงั้นซึ่งผมก็ต้องบอกไว้เลยครับว่าความรกของที่ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ผมเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอยู่นานอยู่เหมือนกันครับในการที่จะเคลียร์พื้นที่ให้มันโล่งนี่ขนาดผมใช้ cancel animation เนี่ยมันก็ล่อไปสักเกือบสองทุ่มเลยนี่ยังไม่รวมทางลับอีกทางนึงนะครับตรงด้านล่างของฟาร์มเราเนี่ยมันก็ยังมีทางลับอยู่อีกนะให้เราเนี่ยทำลายฝ่าดงพงไพรเข้าไปข้างในแต่ผมเนี่ยก็ยังเคลียร์พื้นที่ไม่หมดหรอกนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่จะเข้าร่วมงานเทศกาลแล้วใช่ไหมและเมื่อผมมาถึงภายในงานเนี่ยผมก็รู้สึกเหมือนผมเป็นตัวประหลาดเลยครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างแต่งตัวกันตามธีมของงานเทศกาลวันนี้กันหมดเลยนะและเหมือนผมเป็นคนเดียวนะที่ไม่อ่านไลน์กลุ่มหรือไม่อ่านจดหมายให้ดีเนี่ยขนาดป้าแพมกับลุงแอนดี้ยังแต่งตัวซะเต็มยศเลยแม้แต่ลุงไลนัสเองเนี่ยแกก็มีหูแมวของแกเตรียมมาด้วยนะเออและแน่นอนครับไฮไลท์ของงานเทศกาลวันนี้เนี่ยมันก็คือเขาวงกตนะซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมมามากมายเลยนะเพราะว่าดูจากกล่องที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยผมก็เลยต้องทำการหาทางเดินเข้าเขาวงกตอยู่นานเลยและเมื่อผมหาทางตามมันจนเจอเนี่ยผมก็รับรู้ได้ครับว่าไอ้กล่องพวกนั้นเนี่ยมันเป็นของปลอมทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณสุสานที่อเล็กยืนอยู่ข้างบนน้ำพุซึ่งตรงนี้เนี่ยกว่าผมจะเข้าไปเช็คข้างในได้เนี่ยมันใช้เวลานานเอามากๆเลยครับแม้แต่บริเวณด้านหลังของเฮลี่และตรงด้านหน้าของวิกเตอร์เนี่ยมันก็เป็นกล่องของปลอมนะครับและกว่าผมจะเข้ามาถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ยบอกเลยครับมันล่อไปหลายนาทีมากผมเนี่ยเกือบจะยอมแพ้ไปแล้วและในที่สุดความพยายามของผมมันก็แสดงผลออกมาครับเพราะผมเนี่ยได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับในการวิ่งวนอยู่ในเขาวงกตจนในที่สุดผมก็เจอ golden pumpkin วันที่ แปดสิบสี่ วันสุดท้ายของฤดูใบไม้ร่วงและวันนี้เหล่าพืชผักผลไม้ในฟาร์มของเราเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสุดความสามารถครับเพราะพวกมันเนี่ยออกดอกออกผลกันเต็มที่เลยนะก่อนที่พวกมันเนี่ยจะลาจากเราไปในวันพรุ่งนี้และในวันนี้เองไวน์องุ่นของเราก็หมักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมเลยตัดสินใจที่จะทำถังหมักไวน์เพิ่มเราไปไว้ในโกดังของคุณปู่นะแต่ก่อนอื่นเราจำเป็นจะต้องนำผลผลิตที่ได้วันนี้ไปขายก่อนครับเพื่อนำเงินทั้งหมดเนี่ยมาซื้อ copper ore กับ coal นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมี copper bar กับ iron bar ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ครับผมก็เลยคิดว่าเราเนี่ยจะต้องไปซื้อของเพิ่มและถ้าให้เราไปหาเองเนี่ยมันคงจะเสียเวลาแย่เลยก่อนกลับบ้านเนี่ยผมก็ได้นำไอศครีมมาให้กับซูซานเนื่องในวันเกิดของเธอครับจากนั้นก็ได้นำ coal กับ copper เนี่ยมายัดลงในเตาหลอมนะเพื่อที่จะทำ copper bar แต่กว่าที่เราจะได้ copper bar มาครบตามจำนวนเนี่ยมันก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันครับและผมก็ไม่รอช้านำ resource ทั้งหมดที่ผมมีเนี่ย craft เป็นถังหมักไวน์มาจำนวน สองร้อยหกสิบเจ็ด ชิ้นครับเพื่อที่จะนำไปวางในโกดังของคุณปู่ส่วนถังหมักไวน์ที่เหลือเนี่ยผมก็ได้เอามาวางในโกดังที่ผมได้สั่งให้โรบินเป็นคนสร้างนะครับและวันที่ แปดสิบห้า วันแรกของฤดูหนาวที่แสนจะเงียบเหงาผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ครับว่าผมเนี่ยลืมเก็บ pumpkin ดาวทองนะเพราะผมเนี่ยเอา pumpkin ที่ผมมีเนี่ยจับยัดลงไปในถังหมักไวน์หมดเลยนะทำให้ตอนนี้เนี่ยผมขาด pumpkin ดาวทองเพื่อที่จะไปส่ง quest ในห้อง pantry ครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปครับว่าผมเนี่ยก็ได้คิดวิธีแก้ออกเป็นที่เรียบร้อยนะคือการ craft seed maker และจับ pumpkin ที่มันไม่มีดาวเนี่ยไปยัดลงใน seed maker นะซึ่งสถานที่ที่เราจะใช้ในการปลูกเนี่ยก็คือโกดังของคุณปู่นั่นเองครับเพราะว่าชั้นล่างเนี่ยมันจะมีที่ให้เพาะปลูกอยู่นะและในช่วงท้ายของวันที่ แปดสิบห้า เนี่ยผมก็ได้เอาคบเพลิงมาตกแต่งบริเวณน้ำตกตรงนี้ครับที่มันเป็นน้ำพุร้อนผมคิดว่ามันน่าจะสวยดีนะวันที่ แปดสิบหก ผมเคลียร์พื้นที่ฟาร์มทั้งหมดเลยครับเพราะผมตั้งใจที่จะสร้าง layout ใหม่นะให้มันสวยยิ่งขึ้นเพื่อที่จะรองรับฤดูใบไม้ผลิปีหน้าแต่ตอนนี้ผมก็ยังคิดไม่ออกหรอกนะครับว่าจะเอาอะไรไปวางไว้ตรงไหนนะแล้วก็มันยังมีเวลาอีกเยอะเลยให้คิดผมก็เลยตัดสินใจที่จะเอาของขวัญไปให้กับ เอ็น พี ซี ต่างๆก่อนครับเพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับ เอ็น พี ซี นะทำตัวเป็นเพื่อนบ้านที่ดีแหละระหว่างทางก็รับ quest Special Board ของคุณลุงวิสาทด้วยครับเป็น quest ที่ให้เราตามหา Prismatic Jelly ครับแล้วก็รับแฟนเพิ่มมาอีกสองคนด้วยนะนั่นก็คือเฮลี่กับเพนนีนั่นเองส่วนเวลาที่เหลือเนี่ยผมก็มาทุบสปริงเกอร์บริเวณตรงนี้ออกครับแล้วก็พยายามที่จะจัดใหม่ให้มันสวยกว่าเดิมนะซึ่งรายได้ในฤดูหนาวเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยเลยครับเพราะผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปตกปลานะแล้วก็ผักอะไรต่างๆนานาก็ไม่ได้ปลูกแล้วด้วยคือมันปลูกไม่ได้ฤดูหนาวตอนนี้เนี่ยก็ทำได้แค่เอาเห็ดมาขายนี่แหละวันที่ แปดสิบเจ็ด ผมก็ได้ลองผิดลองถูกมาเยอะเลยครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่รู้นะว่าผมจะจัดฟาร์มยังไงดีซึ่งผมเนี่ยก็ทุบวางทุบวางอยู่ทั้งวันเลยครับและช่วงบ่ายของวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปปิกนิกที่สุดแสนจะอบอุ่นกับคุณครูเพนนีที่สุดแสนจะน่ารักและเหล่าเด็กๆที่แสนซนอีกด้วยผมบอกเลยครับว่าการปิกนิกในครั้งนี้เนี่ยมันอบอุ่นที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาอบอุ่นไปจนถึงกระดูกสันหลังผมเลยตกเย็นผมได้นำของที่หาได้เฉพาะในช่วงฤดูหนาวเท่านั้นเนี่ยมาส่งในห้อง craft room ด้วยครับจนทำให้ตอนนี้เนี่ยผมสามารถ complete ห้องอีกห้องนึงได้แล้ววันที่ แปดสิบแปด ผมได้รับจดหมายเชิญจากโอลิเวียครับให้ไปเข้าร่วมงานปาร์ตี้ที่บ้านของเธอซึ่งชาวเมืองส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปกันหมดเลยนะเพราะว่าแขกรับเชิญพิเศษของวันนี้เนี่ยนั่นก็คือผู้ว่าการนั่นเองซึ่งผมก็ต้องไปแหละครับซึ่งในเช้าของวันนี้เนี่ยผมก็จัดแปลงผักใหม่อีกแล้วนะคือผมก็ทุบอันเก่าออกหมดเลยครับแล้วก็มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยนะกว่าผมจะหาอันที่มันลงตัวได้เนี่ยผ่านมาไม่ถึงสิบนาทีผมก็เปลี่ยนใหม่อีกแล้วคือช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับแล้วก็มันจะไม่มีพวกต้นไม้พวกต้นหญ้าขึ้นมันทำให้เราเนี่ยจัดฟาร์มได้ง่ายมากๆเลยซึ่งผมก็ใช้เวลานานมากนะในการจัดฟาร์มเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรเปลี่ยนไปหรือบางจุดที่มันหายไปเนี่ยก็ขอให้ดูไว้นะครับว่าผมทุบทิ้งแล้วเปลี่ยนใหม่อีกแล้วหลังจากจัดฟาร์มเสร็จเนี่ยผมก็ได้มาร่วมงานปาร์ตี้ที่โอลิเวียเป็นเจ้าภาพนะครับซึ่งบรรยากาศภายในงานโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างสนุกเลยนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะที่ตอนผมเล่นเกมเนี่ยผมไม่ได้เปิดเสียงและหลังจากงานปาร์ตี้ได้จบลงเนี่ยผมก็ได้มาตามเก็บไม้ต่อครับเพราะว่าตอนที่เราเอาไม้ไปทำถังหมักไวน์เนี่ยไม้ในกล่องผมก็เกลี้ยงเลยตอนนี้เนี่ยก็ต้องมาไล่เก็บใหม่ละตื่นเช้ามาในวันที่ แปดสิบเก้า ผมได้ทำการเก็บ oak resin ครับแล้วก็น้ำฟักทองที่มันก็หมักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจากนั้นก็ได้นำน้ำฟักทองไปขายและใช้เวลาที่เหลือไปกับการแต่งฟาร์มต่อนี่วันที่ เก้าสิบ แล้วผมก็ยังแต่งฟาร์มไม่เสร็จเลยนะจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการมาที่บ้านของโรบินครับเพื่อที่จะย้ายโกดังให้มาอยู่บริเวณใกล้ๆกันนะมันจะได้สวยกว่าเดิมต่อมาเนี่ยผมก็ได้ย้ายเล้าไก่กับคอกวัวมาไว้หน้าบ้านครับเพราะผมคิดว่าผมเนี่ยจะสร้างเล้าไก่กับคอกวัวเพิ่มนะอีกประมาณสี่หลังซึ่งถ้าเอามาไว้โซนข้างหน้าเนี่ยเราจะสามารถแบ่งแยกได้เลยครับว่าโซนหน้าบ้านเนี่ยจะมีโซนอะไรบ้างและได้สร้างโกดังเพิ่มอีกหนึ่งหลังด้วยหลังจากนั้นผมก็ได้มาเคลียร์บริเวณโซนปลูกผักอีกแล้วครับคือผมเนี่ยก็ทุบพื้นออกนะแล้วพอมาวางเช็คดูดีๆเนี่ยเอ้ยมันไม่สมส่วนนี่หว่าก็เลยต้องทุบแล้วก็วางใหม่อีกแล้วซึ่งผมก็ยังทำโซนแปลงผักไม่เสร็จหรอกนะครับผมก็ตัดสินใจที่จะมาเคลียร์รั้วออกก่อนนะเพราะผมได้ย้ายโซนเลี้ยงสัตว์ไปไว้หน้าบ้านแล้วใช่ไหมซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นสวนปลูกผักสามอันใหญ่ๆเลยและในที่สุดเนี่ยผมก็คิดออกนะว่าจะวางแปลงผักเป็นยังไงดีนะคือผมเนี่ยก็จะวางจุดตรงกลางไว้นะครับไว้ใส่ Junimo Hut ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่เคยใช้งานเจ้า Junimo Hut เลยนะปกติแล้วเนี่ยผมเก็บเองตลอดครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ตีหนึ่งแล้วนะคือมันขึ้นวันถัดไปแล้วแต่ผมเนี่ยก็ยังจัดไม่เสร็จครับแล้วผมก็ไม่ยอมแพ้ครับผมพยายามจัดทุกอย่างเท่าที่ผมจะนึกภาพออกให้มันออกมาดูดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะและแปลงผักของผมเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับก่อนที่ผมเนี่ยจะสลบล้มลงไปวันที่เก้าสิบเอ็ดผมก็มาเคลียร์พื้นที่โซนหน้าบ้านให้มันโล่งก่อนครับเพราะผมรู้สึกว่าจะมีไอเดียใหม่ๆและในการแต่งฟาร์มโดยผมก็ได้ใช้วิธีเดียวกับเมื่อวานเลยครับคือการใช้ Iridium Sprinkler เนี่ยวางล้อมรอบแล้วก็เว้นตรงกลางไว้นะเอาไว้ใส่เจ้า Scarecrow และ Junimo Hut แต่วันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นสัปดาห์ใหม่แล้วนะครับผมก็เลยมาเตรียมของเพื่อที่จะนำเป็นของขวัญไปให้กับเหล่า เอ็น พี ซี ในเมืองจากนั้นก็วิ่งแจกของคนอื่นไปทั่วเลยเมื่อเสร็จภารกิจเสริมสร้างความสัมพันธ์กับคนในเมืองแล้วผมก็ได้ทำการเตรียมของครับเพื่อที่จะมาแต่งฟาร์มต่อซึ่งผมก็ได้ปูทางยาวเลยนะด้วยแผ่นไม้จากนั้นก็ได้ทำแปลงผักคล้ายๆกับอันแรกเลยครับค่อยๆวางทีละชิ้นทีละชิ้นและเมื่อวางโครงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการเอาเมล็ด Ancient Seed มาปลูกครับเพราะผมลืมปลูกเมล็ด Ancient Seed นะคือมีเวลาตั้งนานแต่เพิ่งมาปลูกวันนี้ต่อจากนั้นผมก็ได้นำรั้วมาวางกั้นอาณาเขตดูครับว่ามันจะกั้นเป็นยังไงบ้างซึ่งมันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ครับสุดท้ายเนี่ยผมก็ตัดสินใจที่จะทุบทิ้งต่อจากเมื่อวานเลยครับในวันที่เก้าสิบสองผมก็มาขยับแปลงผักนะให้มันขึ้นมาข้างบนนิดหน่อยนะเพราะผมรู้สึกว่ามันชิดเกินไปแล้วทางเดินมันดู แคบๆยังไงก็ไม่รู้ ผมก็เลยขยับขึ้นมาด้านบนหนึ่งบล็อก ส่วนบริเวณตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเพิ่มทางเดินครับให้มาเป็นสามจากปกติที่ผมเนี่ยใส่แค่สองนะ คือตอนที่ทำมันสองทางเนี่ยมันจะมีรูขาวๆอยู่ครับที่มันเป็นจุดบ่งบอกว่าตรงนี้เป็นทางเดินนะ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ รู้สึกว่ามันเกะกะยังไงก็ไม่รู้ ผมก็เลยเอาแผ่นไม้มาปิด และผมเนี่ยก็ได้ขยับพื้นที่โล่งด้านบนขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อกด้วยครับ เพื่อที่จะให้มันมีที่เพียงพอในการวางรั้วนะ เมื่อเรากะพื้นที่ได้คร่าวๆแล้วเนี่ยผมก็ขยับเขยื้อนทุกอย่างให้มันลงล็อกตามที่ผมวางแผนไว้ครับ ซึ่งภาพที่เห็นตอนนี้เนี่ยก็คือน่าจะครบหมดแล้วแหละ คงจะไม่เปลี่ยนแล้วมั้ง จากนั้นก็ได้เริ่มต้นวางรั้วเลย และเมื่อวางเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งผมก็ได้เว้นช่องทางเดินไว้ด้วยนะ ซึ่งมันก็มีจุดที่ผมไม่ค่อยชอบอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าบริเวณทางเดินฝั่งนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแคบนะ คือมันมีทางเดินแค่หนึ่งช่องเองจากปกติเนี่ยที่ผมวางไว้สองช่อง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็เลยปล่อยไปก่อน เช้าวันที่ เก้าสิบสาม ผม craft mini obelisk ด้วย gold Solar Essence และ Hardwood จากนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปเก็บน้ำผักครับ ตามด้วยการเตรียมของขวัญที่จะเอาไปให้ เอ็น พี ซี ในวันนี้ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็ได้แวะมาหาคลินครับเพื่อที่จะซื้อโคที่เขาก่อนนะเป็นจำนวนหนึ่งร้อยชิ้นเลย ในระหว่างที่กำลังให้ของขวัญกับ เอ็น พี ซี เนี่ยก็ได้นำน้ำผักมาขายด้วยครับ รับ Special Quest ของโรบิน และบังเอิญไปได้ยินบทสนทนาระหว่างแม่ลูกคู่นี้เข้า และในระหว่างที่ผมกำลังจะเดินทางกลับบ้านด้วย minecart เนี่ยผมก็บังเอิญเจออบิเกลที่เหมือนจะมาเล่นซนผิดที่นะครับ <laughs> จากนั้นเนี่ยเมื่อผมกลับมาถึงบ้านผมก็ได้นำ obelisk มาวางไว้ด้านหน้าโกดังของคุณปู่ครับแล้วก็วางไว้หน้าบ้านอีกหนึ่งชิ้นนะเพื่อที่จะให้วาร์ปมาเก็บไวน์ได้ง่ายยิ่งขึ้น ช่วงเช้าของวันที่ เก้าสิบสี่เนี่ยผมก็ต้องมาแก้ฟาร์มบริเวณหน้าบ้านอีกครับเพราะว่าผมเนี่ยเหมือนจะวางผิดนะนะและผมเนี่ยก็ได้ย้ายโกดังมาอยู่บริเวณหน้าฟาร์มเลยครับมันจะได้ง่ายต่อการทำไวน์นะเก็บเสร็จปุ๊บก็เอาไปใส่ถังได้เลย และก็ได้สร้างโกดังเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหลังด้วย และเนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของแซปแต่ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยสนิทกับแซปเท่าไหร่ครับทำให้ผมไม่สามารถเข้าห้องแซปได้ในตอนนี้นะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ใช้เวลาอยู่นานเลยครับในการแต่งฟาร์มจนตอนนี้มันก็หกโมงเย็นนะผมก็เลยมายืนรอแซปที่หน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าต้องรอไปเมื่อไหร่เหมือนกันครับแต่ผมก็รอแหละและในที่สุดแซปปี้ก็ออกมาจากห้องแล้ว ต่อมาเนี่ยผมก็ได้มาตัดไม้บริเวณ Secret Wood ครับเพราะว่าเราขาดแคลน Hardwood มากตอนนี้ และก็ได้ใช้เวลาที่เหลือในการถางป่าบริเวณ Cinder Sap ไปด้วยนะครับวันที่ เก้าสิบห้า เนี่ยผมก็ได้มาเตรียมของที่จะทำเครื่องผลิตมายองเนสครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้วางไว้ในเล้าไก่นั่นแหละครับเพราะพื้นที่ข้างนอกเนี่ยมันก็ไม่มีที่จะให้วางละหลังจากนั้นก็ได้ซื้อตั๋วรถบัสเพื่อที่จะเดินทางมาสำรวจทะเลทรายต่อเลย แต่ก่อนที่เราจะไปลงเหมืองกันเนี่ยผมก็ได้แวะมาซื้อ Deluxe Speed Grow ที่แซนดี้ก่อนครับเป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ถุงเลยนะและเมื่อผมลงมาสำรวจในถ้ำหัวกะโหลกในชั้นที่ สามสิบเก้า ผมก็ได้รับ Omni Geode มาเป็นจำนวน ห้า ชิ้น โอ้โห สุดยอดไปเลย ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ของเท่านั้นแหละครับก่อนที่ผมจะล้มลงไป วันที่ เก้า สิบหก ผมมาเช็ค Traveling Cart ก่อนครับเผื่อมันจะขาย Poppy Seed นะซึ่งผมก็ไม่เจอครับต่อมาผมได้วิ่งมาบริเวณป่า Cinder Sap ครับเพื่อที่จะตัดไม้ส่วนที่ขาดให้ครบครับเพราะว่า Robin Research เนี่ยผมขาดอีกแค่ไม้ไม่กี่ชิ้นผมก็จะสำเร็จ quest ไปได้และวันนี้เนี่ยผมก็ได้นำ artifact ไปให้กับกันเทอร์ด้วยครับเพราะวันนี้เนี่ยมันเป็นวันเกิดของกันเทอร์นะจากนั้นก็ได้เอาของไปเก็บและซื้อตั๋วรถบัสไปยังทะเลทรายทันทีแต่เมื่อมาถึงเนี่ยผมก็ได้ทำการปลูกต้นโอ๊กไว้ที่ทะเลทรายแห่งนี้เนี่ยแหละครับเพราะว่าพื้นที่มันก็กว้างดีนะข้างล่างอ่ะแล้วผมก็คิดว่าถ้าผมสามารถปลูกต้นโอ๊กไว้ที่นี่ได้เนี่ย oak resin ที่ผมกำลังขาดแคลนอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปครับแล้วเราเนี่ยก็จะสามารถสร้างถังหมักไว้ได้อีกเป็นพันชิ้นด้วยความง่ายดายและแน่นอนครับผมไม่ได้ปลูกเล่นๆนะผมปลูกไว้เยอะมากๆเลยแหละและผมเนี่ยก็ได้ทำการโค่นต้นมะพร้าวแถวนั้นเพื่อที่จะนำมา craft เป็นแผ่นไม้เพื่อที่จะวางเป็นทางเดินไว้ด้วยนะมันสวยดีจนตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วครับผมก็เลยต้องรีบใส่ปุ๋ยต้นไม้นะมันจะได้โตเร็วขึ้นก่อนที่วันนี้เนี่ยผมจะสลบลงไปอีกในช่วงเช้าของวันที่เก้าสิบเจ็ดผมได้ใช้เวลาในช่วงนี้ไปกับการตกแต่งบริเวณโซนเลี้ยงสัตว์ครับโดยการวางรั้วเพิ่มต่อมาผมก็ได้ไปหาโรบินครับเพื่อที่จะสร้าง barn เพิ่มอีกหนึ่งหลังหลังจากนั้นก็ได้มาวางรั้วบริเวณแปลงผักหน้าบ้านเพิ่มด้วยนะเพื่อที่จะกั้นที่ไว้ให้มันเท่ากับโซนเลี้ยงสัตว์เนี่ยแหละและแน่นอนครับเหมือนทุกๆครั้งเลยเวลาผมคิดที่จะวางรั้วล้อมรอบเนี่ยมันต้องเกิดอะไรที่มันทำให้ผมหงุดหงิดจนผมเนี่ยจะต้องขยับแปลงผักมาอีกทุกทีเลยและในที่สุดผมก็สามารถวางรั้วได้ด้วยความสบายใจสักทีครับและหลังจากที่เราทำงานในฟาร์มมาเหนื่อยๆเนี่ยผมก็เลยคิดที่จะไปหาของกินใน Stardrop Saloon ซะบ้างนะครับเพื่อที่จะพักผ่อนตัวเองบ้างนะคือการทำงานอย่างหักโหมโดยที่ไม่พักผ่อนเลยเนี่ยมันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีครับและเมื่อผมมาถึงร้านเนี่ยผมก็เห็นโอลิเวียเนี่ยยืนดื่มอยู่คนเดียวนะผมก็เลยเข้าไปดื่มเป็นเพื่อนเธอหลังจากที่ออกมาจาก Stardrop Saloon เนี่ยผมก็ได้มาหาคุณลุงเลวิสครับแล้วก็ได้รู้ว่าโอ้วันนี้เนี่ยเอมิลี่ได้จัดอีเวนต์พิเศษด้วยนะนั่นก็คือแฟชั่นโชว์ของเอมิลี่นั่นเองซึ่งคนเข้าร่วมเนี่ยก็มีเยอะมากเลยนะนั่นรวมถึงผมด้วยเช่นกันหลังจากที่กลับมาจากการพักผ่อนแล้วเนี่ยผมก็มาทำงานต่อเลยนะนั่นก็คือการ craft เครื่องผลิตชีสแล้วก็เอามาวางไว้ใน barn และก็ยังมีเครื่องผลิตมายองเนสด้วยเช่นกันครับวันที่เก้าสิบแปดผมเดินทางมาหาป้ามานีครับและผมก็ได้ทำการซื้อ auto grabber มาสองชิ้นนะสำหรับตั้งในเล้าไก่และคอกวัวและได้ทำการซื้ออาหารสัตว์มาเก็บไว้ด้วยครับเพราะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยผมไม่สามารถที่จะผลิตอาหารสัตว์ได้ด้วยตนเองในระหว่างทางเนี่ยผมก็ได้แวะ Traveling Cart ด้วยครับเพราะผมต้องการที่จะหา poppy นะคือตอนนี้เนี่ยผมขาดแค่ poppy ชิ้นเดียวครับ Quest Community Center เราเนี่ยก็จะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก่อนนะแล้วไอ้หนูนี่มาตกลงแถวนี้ได้ยังไงวะเนี่ยและดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยผู้หญิงในเมืองที่เราสามารถจีบได้เนี่ยก็เป็นแฟนของผมหมดเรียบร้อยทุกคนแล้วครับและในตอนนี้ฟักทองเราก็โตเต็มที่แล้วทำให้ผมเนี่ยสามารถส่ง bundle ในห้อง Pantry ได้แล้วด้วยครับตอนนี้เนี่ยก็ขาดแค่ Poppy Seed เนี่ยแหละในระหว่างทางที่ผมกำลังจะเดินทางไปยัง Community Center เนี่ยผมก็ได้บังเอิญเจอกับแคลร์ที่เพิ่งจะเลิกงานเอาป่านี้เข้าโดยเธอเนี่ยก็ได้ถามครับว่าผมเนี่ยอยากจะไปทานข้าวที่บ้านเธอไหมซึ่งก็แน่นอนครับของฟรีเนี่ยใครๆก็ชอบผมก็เลยตอบตกลงไป ทันที ซึ่งเวลานั้นเนี่ยมันก็เป็นเวลาสี่โมงครับ โดยผมเนี่ยจะต้องขึ้นรถบัสไปนะ และเธอก็ได้มอบที่อยู่ของเธอมาให้กับผม หลังจากที่ได้พูดคุยกับแคลร์นิดหน่อยเนี่ยผมก็ได้มาทำการส่ง quest ที่ขาดอยู่จนครบครับ และในตอนนี้ผมก็มี greenhouse เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ในวันที่ เก้าสิบเก้า เนี่ยผมก็ได้นำสปริงเกอร์มาไว้ใน greenhouse ครับ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะมีพื้นที่ให้ปลูกต้นผลไม้เนี่ยเยอะมากเลยนะ จากนั้นเนี่ยผมก็ได้เดินทางไปหาแคลร์ที่บ้านครับ ซึ่งระยะทางเนี่ยมันก็ค่อนข้างไกลเลยนะ โดยผมก็ได้มุ่งหน้าไปยังทิศทางของบ้านแคลร์เลยครับ จนเจอเข้ากับบ้านหลังเล็กๆ หลังหนึ่ง ซึ่งผมเนี่ยก็ได้มุ่งตรงไปเคาะประตูบ้านของเธอทันที เมื่อผมเข้ามายังภายในบ้าน ก็เจอเข้ากับแคลร์ที่กำลังยืนรอเราอยู่ เธอยังได้บอกเราอีกด้วยครับว่าคืนนี้เธอจะเตรียมสตูปลาเนย และเธอเนี่ยก็ต้องการลูกมือมาช่วยเธอในการเตรียมครัวสักหน่อย ในขณะที่เรากำลังทำอาหารอยู่ด้วยกันเนี่ย แคลร์ก็ตัดสินใจที่จะเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยไม่ได้ทำอาหารเองมานานเป็นเดือนแล้ว โดยเธอเนี่ยก็ได้อาศัยอาหารแช่แข็งของโจจ้าในการประทังชีวิตเอา ซึ่งเธอเนี่ยก็คิดว่าเธอควรจะเลิกกินอาหารแช่แข็งสักที แต่ดูเหมือนว่าในขณะที่เธอกำลังเล่าเรื่องให้ฟังอยู่เนี่ย เธอก็สังเกตเห็นนะครับว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ยติดอยู่ที่หน้าของผม เธอเลยอาสาที่จะเอามันออกจากหน้าของผมให้นะ และหลังจากนั้นก็ เอ่อ นั่นแหละครับ หลังจากที่เราเดินทางไปทานข้าวที่บ้านของแคลร์เสร็จแล้ว ผมก็ได้แวะซื้อต้นอ่อนของผลไม้มาด้วยครับ และในระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยผมก็ได้เจอกับอบิเกลด้วยนะ โดยเราได้แวะทักทายกันนิดหน่อยครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าครอบครัวของเธอเนี่ยก็ได้กินแคนเบอรี่ที่ผมได้นำไปขายช่วงก่อนฤดูหนาวอะนะ และรสชาติมันเนี่ยก็เหมือนกับเศษขยะเลย เอ่อ นี่ก็ผ่านมาจะสองสัปดาห์แล้วนะ และก็แน่นอนครับ เมื่อผมไปทักทายกับแคโรไลน์เนี่ย เรื่องที่เราคุยกันก็เป็นเรื่องแคนเบอรี่ที่เธอได้กินเมื่อคืนเนี่ยแหละ เออ ก็หวังว่าจะไม่ท้องเสียกันนะ โอ้ แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมี quest ที่น่าสนใจปรากฏขึ้นใน Special Board แล้วนะ และแน่นอนครับในช่วงเย็นของวันที่ สิบห้า ของฤดูหนาวเนี่ยมันจะมี Night Market อะนะ ซึ่งมันก็จะมี Traveling Merchant มาขายของอะและแน่นอนครับสิ่งที่ผมตามหาเนี่ยมันก็คือดอกป๊อปปี้เพื่อที่จะนำไปใส่ใน Quest Community Center ให้มันเสร็จๆไป แต่มันก็ไม่มีอะนะ ผมก็เลยมาซื้อภาพวาดแก้เซ็งไปก่อนครับ แต่ผมก็ยังไม่หมดหวังหรอกนะครับ เพราะว่า Night Market เนี่ยมันจะมีประมาณ สาม วันใช่ไหมแล้วก็มันจะมีของมาขายเรื่อยๆ สาม วัน ซึ่งในร้านตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเมล็ดพันธุ์ตามฤดูกาลมาขายด้วยครับ นั่นหมายความว่างาน Night Market ของวันพรุ่งนี้เนี่ยร้านนี้จะขายเมล็ด poppy seed นะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการปลูกมันอยู่ดีนะประมาณ เจ็ดถึงแปด วันทำให้ในคลิปนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ complete community center ได้อย่างแน่นอนครับ ผมเลยตัดสินใจที่จะกลับมาบ้านนะนะ แล้วก็เอาของที่ซื้อมาจาก Night Market เนี่ยแหละมาตกแต่งฟาร์มแทน และได้ทำการนำ sapling เนี่ยไปปลูกใน greenhouse ด้วยครับ ก่อนจะเข้านอน และด้วยความที่ผมได้นำของที่ผมสามารถขายได้ทั้งหมดไปขายเนี่ยทำให้รายได้ในวันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นไปเป็นแสนเลยนะ วันที่ ร้อย ดวงวันนี้ของผมเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับ จากนั้นผมก็ได้ทำการไปหาโรบินครับเพื่อที่จะอัปเกรด barn เป็นขั้นที่ สอง จากนั้นก็ได้มายัง Community Center ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้donate ของทุกอย่างจนมันขาดแค่ดอกป๊อปปี้และ Rabbit Food เมื่อผมเดินทางมาเรื่อยๆเนี่ยผมก็พบเข้ากับอาคารร้างหลังหนึ่งครับ ซึ่งในหุบเขา Stardew Valley แห่งนี้เนี่ยอาคารร้างมันเยอะมากๆเลย และเมื่อผมเข้ามาสำรวจภายในอาคารเนี่ยมันก็สมกับเป็นอาคารร้างแหละครับรกจริงๆ และแน่นอนครับหน้าที่ในการเก็บกวาดที่นี่เนี่ยมันก็ตกเป็นของเราอีกเช่นเคย และในท้ายที่สุดผมก็ได้ทำการมาซื้อวัวเพิ่ม สี่ ตัวที่ป้ามานีครับเพื่อที่จะทำให้ฟาร์มของเรานั้นเนี่ยเต็มไปด้วยเหล่าสรรพสัตว์มากมาย ที่จะส่งผลต่ออนาคตของเราอย่างแน่นอน และในที่สุดก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวตลอด ร้อย วันใน StardewValley Expanded Mod ซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะซ่อมแซม Community Center ได้สำเร็จนะ แต่สิ่งที่ผมทำสำเร็จเนี่ยนั่นก็คือการจีบ เอ็น พี ซี ฝ่ายหญิงทุกคนสำเร็จซะงั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของผมเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe for more Stardew content ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ไปละบาย